เอาไปคุยกัน
ไม่เยอะแม่ทัพของท่านอยู่ไหน
เราเลยแหละเข้าไปเจรจา เดี๋ยวเจอแม่ทัพ บอกให้เลยสิไปเร็ว
เอามาไปก่อน
จะกลัวอะไรลูก เพคะ หม่อมหม่อมฉันนี่นะเพคะ
แม่ทัพอยู่ไหนออกมาคุย เราเป็นพ่อทัพ
อ๋อ อ๋อ ท่านนะยังไร ชื่อ
เราอะ รอ คนนี้ไอ้แหลม
อ๋อ อ๋อ เราเองมีชื่อว่าเมยจามรี เป็นแม่ทัพ เดินทางมาจากกรุงฮงสวัสดี
แม่ แม่แม่เมยจ้าแม่เมย
ไม่ค่ะ
เธอแนะนำตัวเสร็จเมื่อไรปลุกฉันด้วยนะ
ไม่มีเรื่องมันจริง
มันนานเกินไปมันยาน
พูดนานนะ
เอาคนพูดเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม
ใจเย็นๆใจเย็นๆรอก่อน เคยพูดแต่แบบเนี้ย โอ้หญิงหรอก เรื่องมันจริง
เรารอลำประกัน
มันหลับไปแล้วนะ ของฟรีของฟรี โดนหลับอดนอนที่ไหนมา เออ นี่นะคะ ว่ายังไง มาเลยนะคะ อยู่บ้านไม่หลับไม่นอน มานี่เดี๋ยวพี่จัดการเองสอนไม่เคยจำเลยก็ออกออกสงครามทำให้มันเข้มแข็งหน่อยได้หรือเปล่า ก็คนก็หวานได้ดุได้ไงลูก โอ๊
โอ้ย
ย ทำไม ทำไม
เร็วกว่านี้หน่อย
เอาเร็วๆได้ไง
พูดช้าอย่างนี้มัน
เร็วๆกว่านี้หน่อย
มันโดนฟันไปหา
เรามาสิการไม่ทับจากความสาวดีมาวันนี้มาผัวไม่ทับก็โดนอยากตายมาไม่อยากตายมันกลับไป
แม่ เมยจ้าแม่เมย
ทำไม
เอาแบบเก่าดีฟ้า
เอาเอาแบบเก่า
อ้าว วันนี้ก็บ้าอายุ
อ้าว โอ้ย แล้วบอกเอาแบบเก่า
มันมีแต่คนแกล้งหัว
เราเมยสีจันเป็นแม่ทัพแห่งกรุงฮงสวัสดี อยากจะรู้นะใครกันคือแม่ทัพแห่งกรุงอโยธยา โอ้
เราเอง ให้นามว่านพดลเป็นแม่ทัพคนใหม่แห่งแผ่นดินอโยธยา สาวเกาหลีอยู่นี่
ฮะเดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่ ประตู เกาหลี มาทักมาทักมาส่งความฟังลู แถวตั้งแนวหลบ
ตายไม่หมดเนี่ย
สองคนรบถอยร่น เราขอเชิญแม่ทัพนา มาเจรจา กันหน่อย
สู้เลย
ไปเกาหลีไม่ใช่ ไม่จะไป เป็นคะอะไรคะจะไปไปไปเกาหลีมันไปไม่มันไปไม่ชวนออกไปโมโห
ไม่กลัวแล้ว
ก็มาฟันกันอยู่วะ
เอากิมจิมาฝาก
เราขอเชิญแม่ทัพนา มาเจรจา กันหน่อย จะตัดหัวแค่คอหอย แล้วตัด สักร้อยพันคน วันนี้ตั้งใจมารบกับคน ชื่อ นพดล ไปไม่กี่วันไปแป๊บเดียวแสดงว่าผู้หญิงเกาหลีขาวสู้เราไม่ได้
เอ๊ มาเก่งนะ ไม่กระทืบหรอก
เมื่อ
กูโดนเออแล้วเนี่ย
ชายหลายทัพ เดินออกรับ นักรบ ใคร เล่าใคร ใครอยากพบเราชื่อ วันนพดล ไหน ว่าเป็น นักรบ ทำไม มาพบนางแบบ กลายเป็นสาวตัวแสบเดียวพระแจก ตีก้น
อ่า
ไม่แพ้ผู้หญิง
เริ่มโตแล้ว
อยากปรา
มันเริ่มโตแล้ว
อยากโยนดาบเข้าป่า
เริ่มตีก้น
มารักกันด้วย สายตา เชิญเราเข้าป่าใครสน ใครจะชนะ ใครจะแพ้ มารบกันแค่ สองคน
โอ้ยเพคะเจ้าอย่าลืมนะว่าเราทำอะไรอยู่ ไอ้ผู้ชายที่ชื่อว่านพดล มันเกือบฆ่าน้องชายของเราตายไปแล้ว
สู้เขาที่เหนือคน
ดูตัวด้วย
นึกออก
ตัวตัว
เอาไปไหนนู่นนะ
สู้เลยไหมคะสู้เลยไหมคะ เข้ามา
อันยองเซโย
ไม่ได้เลย
เอาไว้ มันเริ่มโตแล้ว ขาแข้งไปหมด
ทางสมิดา ขอบคุณกัน
จะมากกว่านั้น
เนี่ย หอมหอมนายสักหน่อย
สู้เขาเฉลิมพล
สู้หรือเปล่า
สู้สู้สิ
ไม่ยอมแพ้เหรอ
ไม่ยอม
หยิบอาวุธขึ้นมา
อ้าวอาวุธไม่มี โอ้ยไม่มีอะไรเล่นเล่นนิ้วมันก็แล้ว